ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูบีนะคะ ตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ มาพบกับคุณครูบีทีไรก็จะมีเกมมาให้มาให้เด็กๆเล่นกัน อ่า วันนี้คุณครูบีก็มีเกมการศึกษามาฝากเด็กๆอีกค่ะ เป็นเกมการศึกษาเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้านั่นเองค่ะ ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้างนะ ตา หู จมูก ปาก แล้วก็ มือใช่ไหมล่ะคะ อ่าอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเกมมีอะไรบ้าง ตื่นเต้นใช่ไหม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นกันเลยค่ะ
อ่าเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งค่ะอ่าเห็นภาพสองภาพไหมคะ ภาพสองภาพนี้ เรามาดูกันว่าสองภาพนี้มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างอ่ามาดูกันเลยค่ะ หาจุดที่แตกต่างกันนะคะ จุดที่หนึ่งหาเจอหรือยังเอ่ยหาเจอหรือยังเอ่ย อ๋อมีเด็กๆบางคนเจอแล้วค่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ ภาพไหนคะ ตรงไหนคะ อ่า มดนั่นเอง มีมดหนึ่งตัวแอบอยู่ข้างหลังต้นไม้ค่ะ วงกลมเลยค่ะ อ่าต่อไปค่ะ จุดที่แตกต่างมีตรงไหนอีกเอ่ย คุณครูบีได้ยินแล้วค่ะ เด็กๆบอกว่าก้อนเมฆค่ะ มีก้อนเมฆค่ะนะก้อนเมฆถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย จุดต่อไปค่ะ ตรงไหนคะ อ่าตรงดอกไม้สีชมพูที่อยู่บนพุ่มไม้ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ ดอกไม้ค่ะ จุดที่แตกต่างอีก มีอีกค่ะ มีอีกค่ะ ไม่มีแค่นี้นะคะ มีอีกค่ะ ตรงไหนคะ จุดสีดำๆหรือ ลายบนปีกแมลงเต่าทองใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ จุดสีดำๆบนปีกนั่นเอง ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ หาอีก หาอีก เหลืออีกหนึ่งจุดค่ะ ที่แตกต่างกันตรงไหนเอ่ย เห็นแล้ว เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือ พู่กันทาสีที่อยู่บนมือมดนั่นเองอ่าภาพหนึ่งมีพู่กัน อีกภาพหนึ่งไม่มีพู่กันค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ อ่าข้อต่อไปเลย ข้อที่สองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ใช้ประสาทสัมผัสทางจมูก มาดูภาพกันเลย ภาพใดมีกลิ่นค่ะ ภาพที่หนึ่งคือ ภาพน้ำเปล่า ภาพที่สองคือ ภาพดอกมะลิ เด็กๆคิดว่าภาพไหนมีกลิ่นคะ อ่าเด็กๆเก่งมากเลยทายถูกด้วย ดอกมะลินั่นเองยอดเยี่ยมมากเลยค่ะดอกมะลิมีกลิ่นค่ะ น้ำเปล่าไม่มีกลิ่นนะคะ ต่อไปข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามถึงข้อที่ห้า จะใช้ประสาทสัมผัสทางการรับรสชาติการรับรสชาติก็คือทางลิ้นนั่นเองมาดูเลยค่ะข้อที่สาม ภาพใดให้รสเปรี้ยวคะ ภาพไหนให้รสเปรี้ยวมาดูเลยภาพที่หนึ่งแตงโม ภาพที่สองมะนาวภาพไหนคะ โอ้เก่งมากๆเลยค่ะได้เรียนกับคุณครูสุนีแล้วใช่ไหมล่ะคะ ให้รสเปรี้ยวก็คือมะนาวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ ภาพไหนให้รสหวานค่ะ ภาพที่หนึ่งช็อกโกแลต ภาพที่สองสตรอเบอรี่ค่ะภาพไหนให้รสหวานคะ หวานมากๆเลยเด็กๆชอบทานกันมากเลยค่ะภาพนี้ภาพไหนคะภาพไหนคะ เยี่ยมมากเลยค่ะช็อกโกแลตนั่นเองเก่งมากๆเลยเด็กๆชอบทานใช่ไหมล่ะคะ ข้อสุดท้ายค่ะมาดูกันเลย ภาพไหนให้รสเค็มค่ะ รสเค็มนะคะเด็กๆภาพที่หนึ่งนม ภาพที่สองน้ำปลา ภาพไหนคะที่ให้รสเค็ม อะไรที่ใช้ปรุงอาหารอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย โอ้เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะตอบกันได้ด้วยน้ำปลานั่นเองน้ำปลาค่ะที่ใช้ปรุงอาหารและให้รสเค็มค่ะ ปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยปรบมือค่ะยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ ปรบมือให้เด็กๆหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลย เกมวันนี้เด็กๆทุกคนทำได้ใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ สนุกกันใช่ไหม อ่า คุณครูบีก็มีกิจกรรมเกมการศึกษามาฝากเท่านี้ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นอีก เปิดเทอมนะคะ เรามาเล่นด้วยกันนะ วันนี้คุณครูบีก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย